To get the key to the city. Patty, lighter, forgetting out the coupe at the lot. Order fuck 12, fuck SWAT. Busting all the
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง Mr. Bell 98 นะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีดันแรงค์ 4-4 แบบไวๆนะครับทุกคน วิธีดันแรงค์ 4-4 แบบไม่มีเพื่อนเล่นนะครับทุกคนแบบปั่นขึ้นแกนไวๆทุกคน ผมจะสอนวิธีแบบขึ้นแกนไวๆในโหมด 4-4 จัดอันดับ ไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมตัดตอนเข้าเกมเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เราเข้าเกมมาที่เรียบร้อยนะทุกคน เกมนี้เป็นเกมแรกของเรานะครับทุกคน เราต้องทำการ เอาชนะศัตรูฝั่งเอาชนะฝั่งตรงข้ามให้ได้นะทุกคน เพื่อเป็นการได้ปืนตาที่2ได้เร็วที่สุด ศัตรูเราต้องฆ่าศัตรูในตาแรกให้สำเร็จนะทุกคน ตาที่2ศัตรูมันอาจจะยังไม่มีปืนกลหนัก เรามีปืนกลหนักแล้วเราอาจจะได้เปรียบ เกม2เราอาจจะได้ฟรีๆก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะทุกคน
First blood.
ตอนนี้เราก็ได้ทำการอ้อมศัตรูนะทุกคน เราสามารถจบตาแรกได้นะทุกคน เพราะว่าเราสามารถฆ่าศัตรูของฝั่งเขาไปได้ประมาณ3คนแล้วเหลือแค่คนเดียวนะฮะเขาไม่จะไหว
Double kill.
ฮะเราชนะแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดไปเกมที่2เนี่ยนะครับทุกคน เกมนี้นะครับทุกคน ถ้าเราเขาฝั่งศัตรูเขาจะมีปืนกลหนัก เอ้ยเขาจะยังไม่มีปืนกลหนักนะครับทุกคน ตอนนี้เราสามารถเอาชนะได้แบบฟรีๆหรือเปล่านะทุกคน เราต้องไปดูกันนะครับทุกคนว่าสเต็ปการดักมันเป็นยังไงนะครับทุกคน ถ้าตอนนี้เพื่อนร่วมทีมเราเล่นแบบไม่รีบร้อนนะทุกคน เราอาจจะได้แบบตาที่2ชนะไปแบบฟรีๆเลยนะทุกคน เอาละผมจะวิ่ง ผมเจอศัตรูแล้วข้างหน้า1ตัวครับ ผมยิงเขาไม่แตกนะทุกคน เขามีคนคบให้ระยะไกลผมก็
First blood.
ระแวงอยู่นะทุกคน ระแวงอยู่เหมือนกัน ผมก็ระแวงหลังอยู่เหมือนกันนะทุกคน กลัวมีคนมาอ้อมหลังนะทุกคน โอ้โห ผมยิงไม่โดนเขาเลยครับ <laughs> ยิงลงคมกิบ ผมเห็นศัตรูอยู่ในบ้านเขียวนะทุกคน แล้วก็ศัตรูอยู่ในบ้านแอลนะทุกคน ผมก็พยายามที่จะดักนะทุกคน ผมไม่กล้าวิ่งเข้าไปนะทุกคน เผื่อผมจะโดนปืนลูด เจอศัตรูเขาดักนะทุกคน ผมไม่กล้าวิ่งเข้าไปโดยรวดเร็วนะทุกคน ต้องรอจังหวะ ผมได้ทำการยิงเข้าไปนะครับไม่ตายนะทุกคน แต่ผมเห็นมีฝั่งตรงข้ามเขาดักอยู่บนบ้านแอลนะครับทุกคนเหมือนผมจะเล่นยากมากเลยนะทุกคน เหมือนผมจะเข้ายากมากเลยนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะทุกคน รอดอยู่ครับทุกคน ตอนนี้ผมเห็นคนอยู่ในบ้านเขียวนะทุกคน ดาวสู้ไม่ไหว เหลี่ยมเขาดีกว่าทุกคน จะชนะหรือเปล่า
Double kill.
เพื่อนผมเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปเกม3เลยนะครับทุกคน เราก็มาอยู่ในตาที่3แล้วนะครับทุกคนตานี้นะครับเราต้องระมัดระวังมากที่สุดเลยนะครับทุกคนเพราะว่าฝั่งตรงข้ามครับทุกคนเขาอาจจะมีปืนกลแบบเหมือนพวกเราก็ได้นะครับทุกคน เราต้องเล่นระมัดระวังนะครับถ้าเราเดินแบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรเงี้ยครับอาจจะโดนศัตรูดักยิงได้นะครับทุกคน ตอนนี้ต้องระมัดระวังนะครับในการเล่นแบบว่าไม่เปิดไมค์นะครับทุกคนถ้าเปิดไมค์ก็ อาจจะ เล่นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ผมเล่นแบบ ให้ดูแบบโซโล่ที่ผมกดมาไม่มีเพื่อนมานะครับผมสุ่มมานะครับทุกคน นะครับผมเห็นเพื่อนโดนยิงครับผมจะไปอ้อมนะทุกคน เหมือนผมจะเจอคนนะทุกคน โอเคเพื่อนช่วยผมไว้ ผมมาก่อนทำไมครับเนี่ย
First blood.
ผมเจอคนนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับเขาปืนลูกซองด้วยนะทุกคนผมปืนกลเองอ่ะ ผมยิงหัวได้ทุกคนผมน่าจะ ได้ปืนจากเขานะ เกมที่ 3 ก็ชนะ
Double kill.
ได้รวดเร็วมากเลยทุกคนผมไม่คิดว่ามันไวขนาดนี้นะเดี๋ยวผมตัดไปเกมที่4เลยนะครับ ก็มาต่อในเกมที่4เกมสุดท้ายนะทุกคนเราต้องระมัดระวังมากที่สุดกว่าเดิมนะครับทุกคน เพราะว่าฝั่งศัตรูอ่ะ เขาได้แค่0 0 win นะทุกคนเราได้3 win นะทุกคน ถ้าเกิดตอนนี้เราชนะ เราฆ่าเขาหมดเราก็ชนะนะทุกคน4 win นะทุกคนตอนนี้เราต้องระมัดระวังอย่างมากเพราะว่าศัตรูอาจจะดักเรานะครับทุกคน เราต้องวิ่งแบบระมัดระวังมากเลยผมว่าศัตรูเขาต้องดักแน่ๆทุกคนเพราะว่าตาสุดท้ายแล้วยังไงใครก็ต้องดักอยู่แล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะลองปาระเบิดเช็คดูนะทุกคนชั้น2ผมว่าผมเห็นเพื่อนโดนนะผมจะวิ่งไปนะทุกคน เพื่อช่วยเพื่อนนะทุกคน ผมว่า 2-1 ยังไงก็ไหวครับทุกคน ยิงเข้าดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็เหลือแค่อีก2คนนะทุกคนเพราะว่า ยิงเพื่อนยิงดาวไป1ผมยิงไปดาวไป1เหลืออีก2คนนะทุกคน เหมือนว่าเพื่อนผมจะยิงดาวไปอีกหนึ่งนะครับทุกคนเหลืออีกหนึ่งนะครับ
First blood.
บนบ้านนะครับทุกคน ผมเห็นเพื่อนยิงเจ็บมากผมตอนนี้ผมก็กำลังวิ่งขึ้นชาร์จเลยนะทุกคนเพื่อไม่ให้เขาปั๊มยาทันนะทุกคน นะครับผมก็เป็นเกม
Double kill.
นี้เป็น เกมที่ชนะไปแล้วนะครับทุกคนฝั่งของผมชนะนะครับทุกคน ก็ สรุปง่ายๆเลยนะครับทุกคน เกมแรกครับทุกคนต้องเอาชนะศัตรูให้ได้นะครับทุกคน เกมที่2เราสามารถดันให้ไวที่สุดนะเราจะดันให้ไวที่สุดนะครับเพราะศัตรูอาจจะไม่มีปืนกล เกมที่3นะครับทุกคนเราต้องระมัดระวังมากนะครับเพราะศัตรูอาจจะมีปืนกลสู้กับเราได้ เราต้องเล่นใช้ดักใช้มุมเหลี่ยมนะทุกคนเกมที่4นะครับทุกคน เราต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าศัตรูอาจจะดักเราอยู่ข้างๆหรือว่า ตรงกำแพงบ้านนะทุกคนเราต้องระวังมากที่สุดนะครับทุกคน ก็ วิธีการดันแรง4-4จัดอันดับแบบรวดเร็วนะครับก็มีตามที่ผมชี้แนะไว้ตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเลยนะครับทุกคน ยังไงก็ตามก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่อง Mr. Bell 98ด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ ในตอนต่อไปนะครับทุกคนผมจะมาสอนวิธีการดันแรงใหญ่แบบว่า ได้ที่หนึ่งง่ายๆนะครับทุกคน สวัสดีครับ